กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวรมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุดาพิมลลักษณ์
จะขอสืบสานพระราชปณิธานมีความจงรักภักดี จะยึดมั่นในการปฏิบัติดี รักษาชาติบ้านเมือง และสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ และประชาชนสนองพระ กรุณาธิคุณสืบไป
เก็บไปก่อนมีล้อของเอามากับเอากันท่าไว้ก่อน